ปลูกเอาไปปล่อยค่ะ นี่นี่เอาอันนี้ผักอยู่นี่ค่ะ ไม่ไปนะ มานี่ค่ะ เฟียจ๋า come here no no ครับครับ มาค่ะ เฟีย เอามาเอาผักอีกแล้ว มา นี่เนี่ย นั่น มานี่เร็ว เฟีย เอาหูไม่มี เรียกไม่ได้ยินเลย เอาไม้เอาไม้นี่ นี่แกะให้แล้วเนี่ย ขอบคุณค่าก่อน
กา
ทำสวยๆสิ
มามา ปา ปาปา
อืมป๊าป๊าทำงาน
ปาปาปา
ป๊าป๊าทำงานค่ะ ป๊าทำงาน เฟียกินผักรอ อืม
ปา
อืมป๊าป๊าทำงาน เฟียกินผักรอ
ปา
อืมเอาปลา
ปา
อือหือ
ปา
เดี๋ยวค่อยไปดูปลาค่ะ เล่นอยู่นี่ก่อน เดี๋ยวค่อยไปดูปลา ให้มามีมาอืมปลา ปลาสวยเลยปลาคาร์ฟสวยมากเลย
มามา
เฟียอยากไปดูปลาคาร์ฟเหรอคะ
โอ้มามามา
อืม นะ อะไร
อันนี้
โอเค ไม่มี อืม แกะเอง
ไม่มี
จ้ะ
อะไม่มี
เอา เอาล่วงได้ไงอะ นี่ เอาแกะเอง แกะโชว์สิ แกะเป็นไหม ทำเป็นไหมคะ
มามา
เดี๋ยว ฉีกออกเลย ได้อยู่ ยัมมี่
นะ
เดี๋ยว ฮะ ฮะ อร่อย ยัมมี่ น้ำน้ำ ว้าว เก่งมากเลยค่ะ ดึงอีก ดึงอีก อืม เอาดึง ดึง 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 ดึง
ไม่
อืม ได้ อ่าดึงอีกค่ะชี้เห็นไหมออกมาแล้ว อืม เก่งมากเลยค่ะ โอ้ เก่งมากค่ะ เก่งมากเลยค่ะ โอ้ ดึงอีกค่ะ เย้ ดึงอีก ดึงอีก อืม อ่ะ กินเลยทีนี้น่ะ อ่ะ กินเลยค่ะ อืมอืมยุง กินอ้ำๆเลยค่ะ อ้ามยามี่ ว้าว ยำยำ อร่อย ไป ไป เดี๋ยวพาไปเดินไปดูป๊าป๊า ไป อ่ะ ถือเอาผักด้วย โอเค บ๊ายบาย
มามา
อือหือ